สวัสดีค่ะ FC หมอลำทุกคณะ และ FC แฟนคลับช่องฮักสตาร์พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทางฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
กลายเป็นอีกประเด็นร้อนที่กำลังถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในโซเชียล เมื่อเพจดังอย่างป้าหนิงดีเคออกมาโพสต์คำถามแรง แรงจนสะเทือนไปถึงแพรวพราวแบบตรงๆ ไม่มีอ้อมค้อม โดยเพจป้าหนิงโพสต์ตั้งคำถามชัดเจนว่า พ่อพ่อคบเด็กสร้างบ้าน เลยเสียที่เสียบ้านเป็นแปลงๆไปให้เด็กสร้างบ้าน สมฉายาเด็กสร้างบ้านจริงไหมพ่อพ่อ หลังโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป กระแสในโลกออนไลน์ก็ลุกเป็นไฟทันที ชาวเน็ต
และดุเดือดโดย บางส่วนมองว่าเป็นคำถามที่แรง แต่ก็สะท้อนข้อสงสัยที่ค้างคาใจสังคมมานาน ขณะที่อีกฝั่งมองว่าการตั้งคำถามลักษณะนี้อาจเป็นการกล่าวหา หากยังไม่มีหลักฐานชัดเจน อย่าพูดเลย เราไปดูคอมเมนต์จากชาวเน็ตที่ออกมาพูดถึงประเด็นนี้กันค่ะทุกคน เริ่มต้นที่คอมเมนต์นี้ว่า
ถูกต้องค่ะ ป้าพูดถูกที่สุด มาอาศัยแดกในวงในบ้านเขาบักนี้ ชั่วคัก ช่างเถอะป้าหนิง เขาไม่เคยมี มันเอาไปมันก็ไม่สบายใจดอกเนาะป้าหนิงเนาะ มันรู้ว่าเป็นยังไง มันรู้อยู่ในใจมันนั่นแหละ ดูแล้วก็เหมือนว่าอยากได้ของเขามากเนาะ แต่สมัยก่อนพูดหยอกเล่น ไอเรามันก็ใจกว้างนั่นแหละ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ให้มันรอไป มันจะอยู่ได้ถึง100 ปีไหม ถูกคนเห่อ คนเลยให้ใจคน ไว้ใจคนเกินไป เลยไม่มีเวลาคิด เพราะมีใจให้หมด จริงจ้าป้าหนิง ดั่งสุภาษิตที่ว่าไว้ คบเด็กสร้างบ้าน ป้า จบเถอะปล่อยพวกเขาไป สงสารเลยเสียโง่แท้ๆ พลาดจนน่าเห็นใจ อดีตมันผ่านไปแล้ว พูดไปก็แค่นั้น ถือว่าบททดสอบของใจคน ใครรักจริง ใครรักหลอก ใครซื่อสัตย์ ใครทรยศ แล้วใครอยู่เคียงข้างตอนเราล้ม ทุกอย่างสร้างใหม่ ทำใหม่ ยังหนุ่มยังสาว หาได้อีกเยอะ แค่ไม่ประมาท ไม่ไว้ใจคนอื่นมากกว่าตัวเราเอง ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราเองหรอก แม้แต่ผัวเมีย ทุกอย่างมันเปลี่ยนตามอายุการเจริญเติบโตของสมอง สมชื่อคัก ความจริงคือความจริงหนิงเอ๋ย คลิปเขาทำลงให้ดูใน YouTube ตั้งแต่เขาเริ่มมาอยู่ใหม่ๆ อันไหนเป็นแบบไหน คนเขาเห็นหมด มีแต่ติ่งปึกๆ หลับหูหลับตาเชื่อแต่คำพูด สร้างให้ตัวเองคือคนถูกกระทำ ปอลอ เลิกสอเสือใส่เกือกได้แล้ว สงสารแพรวพราวที่สุด
ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลสำหรับวันนี้ แล้วทุกคนล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในคอมเมนต์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีจ้า